พี่น้องเอ้ยคนบางคนเลี้ยงส้มตำ เขาเลี้ยงส้มตำของฟรีเราก็กิน
มีหอดพี่ประตูบ้าน
เอ้าคือบอกเอาจานหน่อยไปแม่พูดเดินเร็วๆค่ะ
ปัน
มาใส่อันนี้แม่อัน
ลองโอ๊
เอาจานแบ่งมาด้วยก็ได้
เอาเร็ว เอาเร็วลองมาด้วยเลย จานแบงอ่ะ
พี่น้อง เขาซื้อเลี้ยงเราก็มีหน้าที่กินสวัสดีสวยๆยังอ่ะ บอกว่า
ยัง
มาเข้ากล้องปุ๊บยายต้องบอกสวัสดีโลด
ถ้าจะบอกว่ามื้อนี้บ่กินเขาแล้ว
น่ะ
ลงไปกินละ
กินบ่กินบ่รู้แต่ตอนนี้เอาฉีก ใส่ ฉีกใส่ไหม เอาหยิบเอาเด้อช้อนไผช้อนมัน กรุณาอย่าตีกันเด้อ
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
นี่ นะ
ไป จะบอกเขาว่าเอาไปเลย เผ็ดแน่
เอา กินแล้วพี่น้อง
ๆเอาผัก
กินโลดเด้อผักก็ได้ ไปกล่องก็ได้เราจึงถึงทางนี้หลายแท้ เนี่ยโอเค
อืม อืมพอดี
เอา ว่าแต่ลูกสวัสดีค่ะ
แค่เลย พอดี ไม่ถึงอันเนี้ย
ส้มตำอะไรนี่ตำป่า ตำป่าเราไปตำในป่าแหม
ไปแม่ไปตำ
เขาซื้อให้กินแล้วก็ยังว่าดีเนาะ อีหยังนะแคบอีหยังจังสิ
แคบไก่
พ่อใหญ่เขาซื้อไอติมมาให้แล้วแค่นั้นแหละพอ เขาไปซื้อส้มตำให้กินล็อกประตูบ้านพร้อมเนี่ย เบิ่งมา เบิ่งมา อันวุ่นวายสตอรี่
เอาแม่ก็
ส่งแรมเรื่องของชาวบ้านบนยกต้องยกให้ซิมบ้าอยู่หน้ามัน
แม่กินมะเขือเทศด้วย
เนาะ ผู้ใดแซ่บผู้ใดไม่แซ่บฝั่งนี้แซ่บ แคบไก่บ่แซ่บมันแคบหมูมา
แม่เสื้อมันเราว่าแคบไก่
ไม่หมูมา
แค่ตอนหน่อยใช่ไหม
คือแข็งมันแท้บ่แซ่บแค่แบบเนี้ย มันสิหลุด ก็เกรงใจผู้เฒ่าแน่อันกามหลุดเบิดล่ะ
เริ่ม อันมันมีให้เลือกอยู่แต่ว่าอันนี้เพราะว่าอันอื่นมัน50เนาะ
อันนี้เท่าไหร่ละบันเนี่ย
เก้า
เจ้า
อ๋อมัน40
พี่น้องก็ซื้อให้กินนะคือเว้ามาก ตีหน้าตีหลังตังก็บ่ได้ออกพ่อบาท
ไปที่ปลาหมึกมาด้วย ขนม
ตังเข้าหลายตังเข้าหลาย แม่ตัง YouTube ยังบ่ทันได้อยู่ หยอดกระปุกไว้อยู่ เขายังบอกกระจายออกมาอยู่ นี่มา โอ้ยมันแข็งไหมพี่น้องเอ้ยกามสิบ่หลุด
บ่ บ่เหลือ
เออว่ามันล่ะ เวลาตำเองน่ะบ่แซ่บบ่ซื้อเขานี่จังได๋ก็แซ่บ
อันนี้คือ40บ้านเฮาไปเบิ่ง40ที่โรงเรียนเฮา
โรงเรียน
ครึ่งหนึงหัวเนี่ย
เขาก็คือใส่น้ำ ใส่พริกใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกคือเฮาอยู่คือเขาตำแซ่บรู้ได้เสียเงินบ่
นิสัยมนุษย์เป็นอย่างนี้แหละ
อืม เฮ้เฮ้เอายัง
ที่มันแพงไอ้เดาว่าจะเป็นเพราะว่า หนึ่งเขาเซา ที่ด้วยหรือเปล่า
แม่ตัว
โรงเรียนเราอะนะ
โรงเรียนไทยมีอาหารหลายขายหลายอย่างมากมีเขามีออก หลายเจ้าสิ
โรงเรียนไม่ได้เสียค่าเช่าบอก
เสีย
นะ
เหมือนบางคนเขาขาดทุนเขาออก แล้วคนก็เขามาแทน
ส่วนมากคนเก่าอะอยู่โดน
ใช่
แต่ร้านที่โปรสุดน้องคิดว่าร้านตำบักหุ่งนะ
ใช่ไหม แล้วก็เขาราดแกง
บุญซิมบ้าได้เดิน ซ้ายเดินขวาอยู่
เสือเหมือนเด็กน้อยตัด
ต้องว่าเลือกรูปลายก็ได้
แค่แบไง
เอา หน้าคือลอยแต่หึ ตะกี้ก็บ่รู้จักดอกลูกว่าแม่หน้าแม่คือลอยกันนึกว่ามันลอยจังซี่นะ บ่แม่นเขาว่าหน้ามันขาวกว่าข้ออ๋อเขาเอิ้นหน้าลอยบ่
อืม
บ่ได้เกิดอีสานเนาะเพราะคนใต้เด้ ได้บ่รู้จักคำศัพท์หน้าลอยภาคอีสานหมายถึงหน้าขาวกว่าข้อ ก็เว้าให้มันดีๆนะแม่นเนาะ อ่ะอื้ออื้อจังไดบอกว่าอย่าอื้อแหม
อำอำ
เก็บก้อนเหม็นไว้ เป็นก้อนกระต่ายอันเก็บไว้ เออ
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดคลิปแป๊บนึง
แป๊บนึง โอเค
พูดแล้วดีได้ราชาบ่เดินไปค่ะ เพราะท่านเถาที่หลงที่ลืมนะสุ จังหน่อยสิบ่ได้ไปซื้ออันนั้นให้พ่อมาอีกบ่บัดนี้
แบรนด์ซุปไก่สกัด
แม่น ถ้าได้ไปซื้อจะได้ซื้อนั่นมาพอดีล่ะ ปั๊มยาบ้วนปาก เพราะว่านั่นไปร้านค้านี่บ่มีมันบ่อันวิตกงวิสกี้เพื่อนเห็นไหม
มันเป็นขวดอันกล่องน้อย
น้อย
เบสบ่อยากได้
โอ้ยบ่พ่อกระใสเส้น อย่าว่าดังเขาอุตส่าห์ซื้อโค้กตั้งแพ็คหนึ่งน้ำต้มตั้งแพ็คหนึ่ง ซื้อจะได้เหมารถสามล้อมารถ โทษโทษซื้อกวาง
แพ็คนึงว่ามัน300-400
น่าจะ324 บาทแพ็คหนึ่ง สองแพ็ค
648
เดี๋ยวว่าซื้อของก็ซื้อของโพดพี่ร่มพี่ร่มมือนี่จนเหมารถสามล้อมา ปานนั่นล่ะ ยังบอกครบเด้นั่นนี่ซื้อของยังบอกครบเด้ ประเด็น3,000 3,100เงียดเลย ขนาดไปทุกอาทิตย์เด้นี่ เดี๋ยวนี้ซื้อของนะทุกอาทิตย์บ่เคยต่ำกว่า2,000จักเทื่อ2,200 2,300ของมันขึ้นราคาไหม สมัยตะกี้1,500หาบเอาว่าซั่นเดี๋ยวนี้1,500บ่ได้ยังต้อง2,000กว่าขึ้นมันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
เขาเรียกว่าเงินเฟ้อหรือเงินฝืดนะ
ฮะ เงินเฟ้อเงินเฟ้อ ค่าครองชีพแพงแต่ค่า อะไรนะดำรง ค่าเขาเรียกค่าแรงไม่ขึ้นแต่ค่าครองชีพแพงไงเงินเฟ้อตัว
เงินบ่ขึ้นต้องถามหา
แต่ว่าเนื้อพวกเนื้อหมูเนื้อไก่น่ะถูก
เงินบ่ ค่าแรงบ่ขึ้นต้องถามหาคุณเศรษฐศาสตร์
แต่เครื่องดื่มแพงตอนนี้น่ะ พวกเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารผักวันนี้เริ่มลงแต่ว่าเครื่องดื่มยังบ่ลง อืมไว้ก่อนน่ะแพ็คละ200กว่าบาทหนึ่ง
อืม
268ขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย จนตอนนี้324 บาท
ค่ะแต่ก่อนขวดหนึ่งน้ำโค้กนะขวดละ25ปัจจุบันไม่มีแล้วเลย25
28 32ล่ะ มันรู้ ซื้อเป็นแพ็คมันจะถูกกว่าเด้ เอาน้ำตาลมาไว้นี่นี่แหละ มันจะขาดโรงงาน ไปซื้อไว้บ้านยายขวดว่าไงใหญ่กว่านี้อีก มันมี4 ลิตร3 2 ลิตรครึ่งแม่นบ่ประมาณ3 ลิตรครึ่งซื้อนั่นยวดใหญ่กว่านี้จักหน่อยสักประมาณห่างกันประมาณนี้ล่ะ กินแก้วเดียว เหลืออยู่หันอยู่หันล่ะ เจ้าซื้อเฮ็ดหยังบุขวดใหญ่บัดเนี่ย
ยายอะ
ไงเด้ ยายของเราจะกินโค้กก็กินเบียร์พุ่นน่ะ ไปสองมื้อไม่เห็นยายมันกินโค้กจักแก้วเด้เห็นแต่ตึกเด็กเบียร์ช้างนะ เห็นบ่นินทาแม่เจ้าของ
ยายเราก็กินโค้กแต่แค่เราเห็นเบียร์แล้วเรากินเบียร์ก่อน
วิ บ่เห็นถามจักแก้วนึงตั้งตรงหน้าเลย เพิ่นว่าดึงเถียกขวดเบียร์ออกมาพุ่นโคกตกโบะรถเก็บแม่ยายสร้างหามันล่ะเพิ่นว่า เบียร์กูบ่มีช่องแช่มันบ่เย็น บ่กินดอกเนาะ
อืม ประเทศเราสมัครเน็ตเบิ่ง YouTube อันยายแอ้สอน
เมื่อเช้าบอกบ่โทรไปเครื่องใหญ่เพิ่นว่าจั่งใดได้ยิน
ปิดเครื่อง
ปิดจั่งใดคือโทรติดตุ๊ดๆอยู่
เราบอกว่าเราปิดโทรศัพท์ไว้เหรอ
อืม
โอเค เห็นว่าเราปิด
หลงอะไรหันเนาะ นี่แหละก็ว่าผู้เฒ่า ได้กินแล้วว่าบ่ได้กิน
ว่ามัน จะบ่ต้องห่วงดอกมีแย่แล้วแย่แล้วไปสอน
พอแก่มาแล้วก็ว่า มึงเอาข้าวให้กูกินไปกินเพิ่งวางช้อนวางหั่น เอาเจ้ากินแล้วกินอยู่ไสเดี๋ยวนี้มึงเอาตอนไหนให้กูกินกูยังไม่ได้กินอยู่เพิ่งวางซ้อนวางหั่นแม่นบ่
อีข้างอยู่ย่าป่า
มันคือกันนั่นล่ะ อุ้ยสิเราความไม่ฟังบ่ จะไปอันธนาคารเนาะ ย่าแล้วว่าเดี๋ยวมึงมีเศษเงินบ่กูจะกินไอ้อันก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าซั่นแบงค์พันเพิ่นบ่แตกเด้ ว่า เอากี่ถุงก็เอาถุงเดียวพ่อจะกินกับพ่อมึงค่ะ ก็เลย อันฝั่งนี้ก็บ่อยากแตกคือกันละวะแบงค์ห้าเนาะ ขอดเหรียญให้30 บาทให้ผัวไปซื้อ ใส่มือตาจุนไปเนาะ เฮ้ยสั่งอะไรอยู่ในช่องนี่ล่ะ30 บาทมันได้ถุงเดียวแม่นบ่
อืม
เขามีความสามารถเด้ผัวยายมึงอ่ะได้สองถุง
ยัง เอ้าเคยได้สองถุงอ่ะ
เซ็นไว้ถุงนึง
โอ้ย
ยายเสือสั่นละ
ยังนะ
เส้นไปถุงหนึ่ง
อ๋อ
มาถึงบ้านตู่ยังไม่ถึงเก้าอี้เนาะมึงบังพ่อมึง นี่ยังไงว่ายังแกเจ้าก็จมแต่ มีความสามารถพ่อ ความสามารถพิเศษมึงเรียนแบบบ่ได้ดอก เป็นอย่างได้ กูบอกว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ30 บาทเออได้เป็นหยัง ได้มาสองถุงเนาะมึงเคยเห็นบ่เอ้า ได้ยังคือได้มาสองถุง
บอกเรามาผิดหรือเปล่า
บ่เลยยายเอ๊ก็สงสัยอยู่ ว่ามีตังค์อยู่30คือมาสั่งก๋วยเตี๋ยวสองถุงยายเอ๊ก็ได้ ยังโดนเดี๋ยวโดนเยสีหยำแท้ๆว่ะ ปวดคำสิเว้ายายมันก็ได้
ก็อาจจะฟังผิดนะ
งงผิดยังไงว่าให้ไป30 บาทไหม ถ้าเอาสองถุงก็ให้ไปตามราคาแหละเนาะ ก็หัวจนเขียวออกว่า แอมฟังพ่อนั่ง เงียบจุ๊บเลย ใครเนาะเจ้าเนาะว่าเตือนไปตัวเจ้าในชีวิตยิ้มแห่ๆอยู่ เนี่ยมันก็จมให้ตามึงดีดีหรอ
เราประเทียงด้วยนะประเด็น
ที่อยู่ได้ห้ามเอาเศร้า จะได้ตีแม่เจ้าของ จมแกอยู่หันหลัง ขนาดว่าแกป่วยได้แต่ไม่ป่วยขนาดไหน
อ้าวมาบายาฟังอย่างนั้นยายบอกว่า ยายกับตาไอ้ตาจุนเราเป็นคนใจร้อนแล้วยายเราบ่ค่อยใจร้อนตอนที่พ่ออันต่อไฟน่ะเบิ่งตาจุนเงียบๆเบิ่งกันโอ๊ย
หัวใจแล้ว
ว่าใจร้อน
บ่ใจ บ่ใจร้อนดอกยายมันค่ะไอ้หยังก็บ่ใจร้อนดอก บนให้ผัวนี่สุดยอด จมไม่เหี่ยวว่าสันผ้าซ่อนรถเครื่องโจมโจมพอขากลับอย่าลืมจอดตลาดในเด้อ
ดีนะยายบ่ได้ซ้อนกับคนบางอันนะ แบบ
อ้าวว่ะเมื่อเดี๋ยวคนเยสีคนตะกี้ไปใส่บ้างหัน ยังมีการบดขาไปคนนึงขากลับไปคนหนึ่งเลยเนาะ แม่กูเนี่ยบอกเหมือนคนอื่นก็ดอก เห็นหน้าลูกเขยแพ้แว่โลด
ยังว่าจะยายบอกว่าบ่อยากเห็นหน้าแดอยากเห็นหน้าไอ้ไทย
เห็นหน้าแม่จังเลย โทรหาพ่อตอนที่ว่าสู่ไปโรงเรียนโทรมาเนาะ แพ้แว่ก่อนมู คิดถึงลูกเขยแต่ปากแข็งซื่อๆเนี่ย บักกวน
ตอนนี้ไปอยู่บึงกาฬยายเราก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
เสียตังค์79 บาทจมมือว่าสันยังว่า โอ้เสียแค่79 บาทจมอันผู้คนเขาเสียเป็นพันเป็นอัน2-3 พันก็บ่จมอยู่ เอาเมื่อก่อนกูบ่ได้เสียเนาะสู
ใคร
ค่าไฟ
อ๋อ
โอ้ย ร้อยนึงก็มาถึง
จูนปะ ว่าพ่อใหญ่อันผู้ใหญ่บ้านก็พ่อปานนั้น <laughs> ยายตู้เสียอารมณ์
เอาแบ่งได้บ่
น้ำใจ อันน้ำใจสูน้ำใจเพิ่นว่าเพิ่นจอดซื้อเบียร์ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ของผู้ใหญ่บ้าน2 ขวดน้ำใจว่า
เจ้าของได้สัน
3 ขวด
มื้อน่ะ
บัดเดี๋ยวฟังจบก่อนบัดทีเนี่ย เดี๋ยวเราให้กับข้าวให้ผู้ใหญ่บ้านกินเด้อกูบอกให้เพิ่นมากินข้าวบ้านเข้าบ้านเด้นี่กูว่าแม่นบอกพ่อแม่เพิ่นงานหลายว่าสิมาอยู่บอกเอาเบียร์ไปให้เพื่อนโลดอยู่บ้านค่ะ ทาจักหน่อยก่อนเพิ่นว่า ทาเนาะเอาย่าสิ5 โมงแล้วพ่อผู้ใหญ่บ่บ้าดอกเออมึงเอาเบียร์ไปให้พ่อผู้ใหญ่สันไป เพิ่นก็เฮ็ดงานอีหลีบ่ได้ตัวเพิ่นก็ เขามีอีหยังวะ แม่บอกว่าเอาเบียร์มาให้พ่อผู้ใหญ่จะดอก เออตั้งก่อนพ่องานยุ่ง <laughs> ขี่รถกลับมาบ้าน ยายตู้ไปเอาเบียร์เปิดนะของมันกินเทเบียร์อย่าบ่ท่านหมดผู้ใหญ่บ้านขี่รถจอดปึ๊บมานั่งแม่ บอดกำสิว่าย่ายมึงน่ะ หัน แต่เมื่อเดี๋ยวว่าเอาเบียร์ไปให้ก็บอกลูกเดี๋ยวสิมาตามมา จังใดตีคือแบบศูนย์ก็บอกบ่ได้เข้าใจว่า ไอตอนไม่เอาไปให้คือบ่มานะพอเอาเบียร์ไปส่งวันนี้ขี่รถตามตูดมา โอ้ยปวดหัวแม่กลัวปอปานนั่น สุดท้ายต้องเรียนให้เขา อันผู้ใหญ่บ้านก็ว่าย่ายย่ายย่ายนี่หยังคอยได้มาขวดหนึ่งได้เด้ <laughs> ได้มาขวดก็หมายถึงที่ซื้อไปให้กันไหม คอยจงไว้ขวดนึงเดี๋ยวขับไปในคอยจิเมียนอยู่ ก่อนจะไปก็ได้นายกซะก่อนนะแก้วของเจ้าบ้านแล้วก็ไปแหม มีการก่อนไป กินเบียร์นะมันบ่ลื่นนะลูกดาเด้อก็เลยว่าอันต้องอีหยังล่ะ เฮ้ยต้องวิสกี้ไปแล้วมันต้องจวดเลย ผู้ใหญ่บ้านอันนี้
มาหัวยังนะหัวแต่ตอนที่เราว่า ห้ามผู้ใดซื้ออันเหล้าให้มันบัก แล้วพอสักก่อนช่วงมันไปซื้อปลาต้องโกปะเนี่ยนั่นแหละเห็นเรา
เจ้าของ
มันเห็นแล้วแบบเสื้อขาดพุ่งตัวนี้ยืนเบิ้งว่าซื้ออหย่างแบบเนี้ยตาเพิ่นแดงๆนั่นแหละ
อยากกินเหรอ แต่บอกเขาอยาก
มีการหันมาหาเราว่ากินอีหยังดีแล้ววันนี้เด้อ
ขอดูไอโฟนได้ปะ
ใช่
กินหยังดีละบัดนี้ ยายมึงบอกปีเดียวก็เกษียณแล้ว โอ้ยว่ะเอาไปให้พ่อบอก
ฮะ
เหลือซ้ำนั่นเอาไปให้พ่อ
อืม
โอ้ยบาปเนาะ
อุตส่าห์นึกฮอดแล้วเนี่ย
เออเอาไปขัดข้ออีละ หมดแล้วมั้งเนาะหมดแล้ว
แดดจะนอนแล้วเหรอ
บ่ละนอนแล้ว แค่นี้จะแบ่งให้ตั้งแต่แกะพูนะ
แดดเขียวหักใช่เหรอ
ตั้งต่อหาต่อหาต่อเถาพ่อแห้งแล้วแม่แต่ข้างหน้าค่อนปลอมหันละ
แบบ ปลอมแบบ
ไปเนาะ บ้านอันนี้นะบ่มีหยังหรอก
เอาหน้ามาให้ในเด้อ
หันไส้เด้บัดนี้ เจ็บนะ บรรลุนวันหลังซื้ออีกในเด้อ
<laughs>
มันคือว่าเสียงหัวแม่ ยังว่าอันบ้านนี้ทั้งหลานทั้งแม่ทั้งอัน ผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเจอกันนี่เป็นปันไล่แม่งวะ <laughs> หมู่บ้านอันนั้น <laughs> หัวจุ่มกันโหลดจากลูกบ้านเลยจากผู้ใหญ่บ้านล่ะถ้าได้เมาแล้วเอ้ยเสียวกันแค่นั้นแหละตัว
อันนี้
ให้เอาน้ำปะ
เอาน้ำโคก
ตอนวันเกิดอันยายนะแม่บอกมาเบิ่งอย่างบางอย่าง แต่จุนกินแต่จุนกินหมูกระทะโดยใช้ตะเกียบอันเดียว
ไม่ เร็วกว่าคนกินซ่อนส้มพุ่นล่ะ เบิ่งส่งคนจีนเขาเร็วเด้
มันมาเป็นคู่เราอีกอันนึงว่างเรากินอันเนี้ย
พอ
แล้วแบบหน้าเขานี่แหละ <laughs>
น้องไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ ถ้ามากินส้มตำกับหมูกันดิ เอาเดินสองรอบก็จะบ่เห็นหน้าโคกอยู่
เอาเลย
เอาน้ำนั้นเอาไหม
เอาหาเจ้าของก็ได้
ไปแล้วตายเอ้ยสมองใกล้สอบแล้วบะ
ใกล้สอบแล้วคิดเยอะ
ไอ้กำลังคิดว่าไอ้กินแล้วจะไปเฮ็ดหยังต่อไปซักผ้า
ยังบ่ทันเฒ่าบอกว่าถึงบอกว่า พักนี้สมองเว้นหยุดนั่นอย่าอ่านแต่หนังสือหลายรู้อยู่ว่าจะสอบก็ได้ แค่นี้ก็เห็นแล้วละลาดเล่านี่ อีเวิง ลงหน้าลงหลังแล้วเพิ่น เอ้ยยังบ่ทันเฒ่าแหม เอาไว้งามๆเนี่ย
อัน
พุ่น